เพียงเพื่อต้องการให้ความสูงเพิ่มขึ้น เขาทำแบบนี้ซ้ำๆมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว เด็กคนนี้มีชื่อว่าเลโอเนลเมสซี่ นักเตะระดับตำนานดาวดังระดับโลก เมสซี่เคยมีวัยเด็กที่ไม่ค่อยมีความสุขมากนัก ในสมัยยังเป็นเด็กเขาตัวเล็กกว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกันเป็นอย่างมาก และช่วงเวลานั้นคุณย่าของเขาก็พาไปดูเกมฟุตบอลอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ได้เริ่มรู้จักกีฬาชนิดนี้ แล้วก็เริ่มจะรักกีฬาฟุตบอลมากขึ้นไปแล้ว มีอยู่วันหนึ่งเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่ผู้เล่นในทีมบางคนยังมาไม่ถึง เขามองดูแล้วเหมือนว่าโค้ชคนนั้นจะมีความกระวนกระวายเป็นอย่างมาก เมสซี่ได้พูดกับย่าของเขาไปว่าฉันอยากจะเล่นฟุตบอลได้ไหม
¿Querés jugar?
ลูกอยากเล่นบอลเหรอ ใช่ครับ คุณย่าเรียกโค้ชเพื่อแนะนำหลานชายของเขา เมื่อโค้ชได้ยินก็ได้แต่มองและสงสัยในตัวเขา แต่คุณย่าก็ยังมั่นใจในตัวของลีโอเนล และต้องการให้หลานเขาคนนี้ลงสนามสักครั้งหนึ่งโค้ชถามกับย่าของเขาไปว่าเล่นตำแหน่งไหนได้ ย่าเขาตอบไปในทันทีว่าได้ทุกตำแหน่ง โค้ชก็ไม่มีทางเลือกแล้วเพราะว่าผู้เล่นยังมาไม่ครบ เขาจึงตัดสินใจมอบยูนิฟอร์มชุดนี้ให้กับลีโอเนลเมสซี่ เรื่องราวของลีโอเนลเมสซี่ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และด้วยพรสวรรค์และความรักกีฬาในชนิดนี้ทำให้เมสซี่เริ่มต้นได้อย่างสวยสดงดงาม อาชีพอันรุ่งโรจน์ของเขาได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วการลงเล่นครั้งนั้นด้วยทักษะและการแสดงออกของเมสซี่ มันทำให้ทุกคนรู้สึกประหลาดใจ ด้วยขาซ้ายที่รู้สึกคล่องแคล่วเป็นอย่างมาก เขาแย่งบอลได้อย่างเร็ว และค่อยๆเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ไปอย่างรวดเร็ว ง่ายดายสุดท้ายเตะตรงเข้าประตูไปเลย เมสซี่กลายเป็นจุดสนใจของทุกคนอย่างรวดเร็ว และทุกคนก็ยังทึ่งในความสามารถของเด็กน้อยคนนี้ แถมโค้ชยังบอกกับคุณย่าเขาไปว่าให้พาเมสซี่มาที่นี่บ่อยๆ และผู้คนที่นี่ก็ไม่รู้ว่าชื่อของลีโอเนลเมสซี่จะโด่งดังไปทั่วโลก ทุกครั้งที่เขายิงประตูได้ เขาจะชี้นิ้วขึ้นไปบนฟ้า นี่คือวิธีที่เขาประกาศชัยชนะต่อคุณย่าผู้ล่วงลับของเขา ถ้าไม่มีคุณย่าของเธอในวันนั้นคงไม่มีเมสซี่ในวันนี้ นั่นคือคนที่ปูทางให้เมสซี่ เมื่อทุกคนไม่เชื่อในพรสวรรค์ของเขา เพราะด้วยสรีระร่างกายที่ตัวเล็กเกินไป แต่คุณย่าของเขายังเชื่อมั่นในตัวของลีโอเนลเมสซี่และสนับสนุนเขาอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้นเขาจะกลายเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก เมสซี่ก็ไม่ได้ทำให้ความคาดหวังของเธอผิดหวังแต่อย่างใด ไปไหนก็ติดลูกบอลไปด้วย ความรักของเมสซี่สำหรับฟุตบอลไม่มีที่สิ้นสุด ในช่วงเวลาที่เมสซี่มีความสุขมากที่สุดก็คือเวลาหลังเลิกเรียน เขาสามารถเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆ เพราะพรสวรรค์และการฝึกฝนอย่างเป็นประจำ เมสซี่ตัวน้อยกลายเป็นแกนหลักของทีมอย่างรวดเร็ว ตราบใดที่มีเมสซี่ทีมนั้นก็จะชนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งมีแมตช์สำคัญก่อนที่จะเริ่มต้นแข่งขัน เมสซี่เผลอขังตัวเองไว้ในห้องน้ำเขาพยายามเคาะประตูแต่ไม่มีใครตอบ เมื่อการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเมสซี่ปีนออกไปทางหน้าต่างและวิ่งไปสนามกีฬา แต่เมื่อเมสซี่มาถึงก็เหลือเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาที ในการแข่งขันครั้งนี้คู่ต่อสู้นำไป สอง ประตู เมื่อโค้ชเห็นเมสซี่เขาให้เด็กคนนี้ลงไปในสนาม เมื่อเมสซี่ลงไปในสนามสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปทันที เขาพลิกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและทำให้ทีมชนะในเกมนี้ แต่เมสซี่ในช่วงเวลานั้นเล่นฟุตบอลทางทีวีก็ไม่ค่อยเก่ง ในเวลาที่เขาเล่นเกมและดูทีวีอยู่บ้านกับเพื่อน เขาก็มักจะใส่ชุดฟุตบอล ทุกครั้งที่เขาใส่เขาจะเลือกหมายเลขสิบเป็นอันดับแรก เขานึกไม่ถึงว่าหมายเลขสิบจะเป็นตัวแทนของเขาในอนาคต เขาจึงสร้างความสำเร็จระดับตำนาน เมื่อทุกคนคิดว่าเส้นทางในอนาคตของเมสซี่จะเปิดกว้างเป็นอย่างมาก ทุกครั้งที่เมสซี่ลงสนามเขาทำมันออกมาได้เป็นอย่างดี ในที่สุดย่าและพ่อของเขาก็สังเกตเห็นลูกชายที่เติบโตช้าคนนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงพาเมสซี่ไปตรวจที่โรงพยาบาล คำพูดของหมอ ทำให้ทุกคนรู้สึกวิตกกังวลเมสซี่ตัวน้อยคนนี้ได้รับความทุกข์ทรมานจากการขาดฮอร์โมนในการเจริญเติบโตอีกทั้งยังเป็นโรคกระดูกอ่อนเมื่อผู้ปกครองได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างมากแต่สิ่งเดียวที่เมสซี่สนใจก็คือเขาสามารถเล่นฟุตบอลต่อไปได้หรือไม่ตัวเลือกการรักษาที่แนะนำโดยแพทย์คือการฉีดฮอร์โมนการเจริญเติบโตเทียมทุกวันวิธีนี้ไม่เพียงแต่มันแพงมากและยังเจ็บมากอีกด้วยแต่เพื่อทำตามความฝันของลูกชายดังนั้นคุณย่าและพ่อของเขาจึงได้ตกลงที่จะทำการรักษาเมสซี่เมสซี่แข็งแกร่งมากตั้งแต่ยังเด็กการฉีดแต่ละครั้งโดยไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเจ็บแค่ไหนเขาก็ต้องทนเมสซี่กอดคุณย่าของเขาทุกครั้งและคุณย่าก็ปลอบโยนเขาตลอดเวลาเพราะฮอร์โมนการเจริญเติบโตของเขาดีขึ้นมากแต่ก็ยังดูเหมือนว่าโชคชะตายังไม่เข้าข้างเขาในตอนนี้พ่อของเมสซี่ตกงานนั่นหมายความว่าครอบครัวของพวกเขาจะไม่สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลของเมสซี่ได้อีกต่อไปเพื่อความฝันของเด็กชายคนหนึ่งเขาจึงมาที่นีโอบอยทีมฟุตบอลอันดับแรกที่เขาลงเล่นเพื่อขอความช่วยเหลือเท่านั้นหวังว่าทีมและพวกเขาจะสามารถให้ทุนกับการรักษากับเด็กน้อยคนนี้ได้แต่แล้วก็ถูกปฏิเสธลีโอเนลเมสซี่ก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆเขาวิ่งไปที่สโมสรทั่วประเทศแต่ไม่มีทีมไหนที่อยากยอมรับเมสซี่เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากทุกคนคิดว่าผู้เล่นที่เป็นโรคกระดูกอ่อนไม่สามารถประสบความสำเร็จได้พวกเขาไม่ต้องการเสียเงินไปกับเด็กที่ไม่สามารถเจริญเติบโตได้แต่ในขณะนั้นมีทีมอยู่ในประเทศสเปนได้เชิญเมสซี่มาที่สโมสรนั่นมันก็คือทีมบาร์เซโลนานั่นเองครั้งแรกที่เขาไปสเปนไม่มีใครสนใจเด็กอายุสิบสามปีคนนี้บางคนถึงกับบอกให้เมสซี่กลับไปที่บ้านเกิดซะนายไม่สามารถเล่นฟุตบอลที่นี่ได้ในวันเด็กเมสซี่ต้องแบกรับความอัปยศอดสูจากทุกคนรอบตัวเขาในเวลาที่เขาอยู่ในสนามเมสซี่จะใช้พละกำลังตอบโต้สิ่งนั้นแทนและก็ไม่มีใครกล้าดูถูกเขาอีกต่อไปเมื่อการลงเล่นครั้งแรกจบลงโค้ชก็ได้เดินเข้ามาหาเขาและถามไปว่านายชื่ออะไรเขาตอบไปทันทีว่าเมสซี่ผลงานที่โดดเด่นของเมสซี่ถูกจับตามองอย่างรวดเร็วจากสโมสรใหญ่หลังจากที่พวกเขาเห็นเมสซี่มีความมั่นใจในสนามผู้บริหารตัดสินใจทันทีที่จะจ่ายเงินค่ารักษาก้อนโตเพื่อรักษาเขาไว้ให้อยู่กับสโมสรต่อไปในครั้งแรกทีมบาร์เซโลนาตัดสินใจเซ็นสัญญากับเขาเป็นเวลาสิบปีและสัญญาอีกว่าจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดให้เช่นเดียวกันเขาได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องและยังได้รับชัยชนะอีกมากมายถึงแม้ตัวเขาจะเล็กกว่าทุกคนในสโมสรก็ตามแต่นั่นไม่เคยเป็นอุปสรรคสำหรับเมสซี่เลยในทุกตารางนิ้วของสนามบาร์เซโลนาเปียกโชกไปด้วยหยาดเหงื่อของเขาในความพยายามของเมสซี่เวลาเป็นคำตอบสำหรับเขาเมสซี่ได้รับเลือกการเลื่อนขั้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่ออายุ สิบหก ปีเขาเป็นผู้ที่ทำลายสถิตินักฟุตบอลที่อายุน้อยที่สุดของทีมบาร์เซโลนาแม้แต่ทีมชาติสเปนก็ยังเชิญเขาเข้าร่วมทีมชาติข่าวนี้ได้ทราบถึงผู้บริหารระดับสูงในประเทศอาร์เจนตินาในครั้งแรกเขายังไม่ได้รู้จักชื่อของลีโอเนลเมสซี่จนเมื่อได้เปิดคลิปวิดีโอพวกเขาก็ไม่สามารถละสายตามันได้อีกต่อไปชายหนุ่มคนนี้มีพรสวรรค์ตามธรรมชาติจริงๆพลเอกโกรีรายงานเรื่องนี้ต่อสภาเพื่อตัดสินใจว่าจะรักษาชื่อเมสซี่คนนี้ไว้และอีกสิบ สิบนาทีต่อมาพ่อของเมสซี่ก็ได้รับโทรศัพท์จากสหพันธ์ฟุตบอลอาร์เจนตินาและเมสซี่ก็ไม่ลังเลที่จะเข้าทีมชาติแต่เขาก็ยังเล่นให้กับทีมบาร์เซโลนาต่อไป ภายในปีนั้นบาร์เซโลนาสร้างสถิติและกวาดแชมป์ได้เป็นอย่างมากเมสซี่ที่ยังเป็นเด็กแต่เพื่อนร่วมทีมชอบในความสามารถของเขามากทุกคนดูแลเมสซี่เหมือนพี่น้องในครอบครัวและในที่นี้เมสซี่ก็ได้พบกับเพื่อนที่ดีของเขานั่นก็คือโรนัลดินโญ่ผู้เล่นคนสำคัญของบาร์เซโลนาในขณะนั้นผู้ที่ทั้งเป็นเพื่อนและอาจารย์ของเขาในเวลาต่อมาโรนัลดินโญ่ให้ความสนใจในตัวลีโอเนลเมสซี่เป็นอย่างมากทั้งสองคนเล่นเข้าขากันเป็นอย่างดีและสร้างมิตรภาพที่สวยงามขึ้นอย่างรวดเร็วประตูแรกที่เกิดจากเมสซี่ในทีมบาร์เซโลนานั้นก็เกิดจากการแอสซิสต์ให้จากโรนัลดินโญ่หลังจากนั้นลูกฟุตบอลก็ลอยข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปหลังจากนั้นโรนัลดินโญ่ก็วิ่งเข้ามาแสดงความยินดีกับเมสซี่ทันทีฉากคลาสสิกนั้นกลายเป็นความทรงจำที่ยากจะลืมเลือนของใครหลายคนในเวลาต่อมาจากนั้นโรนัลดินโญ่ก็กลายเป็นทั้งอาจารย์และเพื่อนร่วมทีมของเขาเช่นเดียวกับเพื่อนของเมสซี่เมสซี่ก็ค่อยเติบโตเต็มที่ในอ้อมแขนของเพื่อนร่วมทีมและเขาก็ได้กลายเป็นสมาชิกของทีมบาร์เซโลนาที่ขาดไปไม่ได้หลังจากนั้นเมสซี่ก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องในหลายนัดชื่อของเขาก็ยังดังก้องขึ้นไปอีกทุกคนรู้ว่าทีมบาร์เซโลนานั้นมีความอัจฉริยะหลังจากนั้นโรนัลดินโญ่ได้เดินทางออกจากบาร์เซโลนาเมสซี่ได้เดินตามรอยเท้าของรุ่นพี่อย่างโรนัลดินโญ่เพื่อให้กลายเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมและเขาก็สามารถทำมันออกมาได้เป็นอย่างดีในตอนนั้นเมสซี่อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นแต่รัศมีของเขาเปล่งประกายไปทั่วโลกแล้วและตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมายุคของเมสซี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นและในอีกสิบปีต่อมาเมสซี่และทีมบาร์เซโลนายังคงได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่องพร้อมถ้วยรางวัลอีกมากมายพร้อมกับทำลายสถิติโลกอีกหลายอย่างเทคนิคคือสไตล์การเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาและในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้รับลูกฟุตบอลทองคำหรือรางวัลบัลลงดอร์ไปถึง เจ็ด สมัย ถ้ารวมปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยแล้ว เขาก็ได้รับไปถึง แปด สมัยด้วยกัน ผู้เล่นที่ดีที่สุด หก ครั้ง รางวัลเหล่านั้นได้พิสูจน์ความสามารถของเขาได้เป็นอย่างดี และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมสซี่ก็ได้เป็นราชาแห่งฟุตบอลในดวงใจของแฟนบอลไปตลอดกาล ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมสซี่ในวัย สามสิบสี่ ปี เข้าร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาอีกครั้ง แล้วก็ได้ถ้วยรางวัลโคปาอเมริกาในปีนั้นแต่ในใจของเมสซี่นั้นยังมีความเสียใจคือถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกที่เขาต้องการสัมผัสมันสักครั้ง ในปี สองพันสิบสี่ เขาได้นำทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติเยอรมัน และนี่เป็นครั้งแรกที่ทีมชาติอาร์เจนตินาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และคู่แข่งของเขาในปีนั้นก็คือทีมชาติเยอรมัน สมัยนั้นยังเป็นเยอรมันตะวันตกอยู่นะ และก็พ่ายไปในรอบชิงปีนั้น หนึ่งประตูต่อศูนย์นะและในปีนี้ปี สองพันสิบสี่ ศักยภาพของทั้งสองทีมไม่ต่างกันมากนัก ทั้งสองทีมต่อสู้กันเป็นเวลา เก้าสิบ นาที ผลออกมาคือเสมอกันในเวลาในการต่อเวลาพิเศษ ทีมชาติเยอรมันเปลี่ยนตัวถึง สอง ครั้ง ในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบสาม มาริโอเกสเซ่ก็ได้ยิงประตูชัยให้เยอรมันชนะทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ภาพลักษณ์ของเมสซี่ที่จ้องไปที่ถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกนั้นได้กลายเป็นความเจ็บปวดในใจของชาวอาร์เจนตินาหลายคน และในปี สองพันสิบแปด เมสซี่ก็ได้พาอาร์เจนตินาไปลุยฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายพวกเขาก็พ่ายให้กับทีมชาติฝรั่งเศสไปในรอบ สิบหก ทีม ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม เมื่อสิ้นสุดเสียงนกหวีดดังขึ้น การจ้องมองถ้วยแชมป์ของเมสซี่ทำให้แฟนฟุตบอลหลายๆคนเศร้าใจ ทุกครั้งที่เขาจะสัมผัสถ้วยนั้นเมสซี่ขาดโชคเล็กน้อย ในปี สองพันยี่สิบสอง เมสซี่อายุ สามสิบห้า ปี เขาก็ยังมีส่วนร่วมในการไล่ล่ารางวัลชิ้นนี้ เมสซี่เคยกล่าวไว้ว่าถ้วยแชมป์นี้อาจเป็นถ้วยสุดท้ายของเขา นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเขาที่จะเติมเต็มความฝัน และอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะว่าลีโอเนลเมสซี่สามารถคว้าแชมป์โลกให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครแข็งแรงมาแต่กำเนิด ความอดทนและทัศนคติของเขาทำให้เมสซี่เป็นเขาในทุกวันนี้ เขาสร้างปาฏิหาริย์มานับไม่ถ้วน และยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนอีกหลายคน ในตอนนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมา เมสซี่ยังไม่ได้แชมป์ถ้วยฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ สุดท้ายก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเรื่องเล่าและภาพยนตร์อัตชีวประวัติของลีโอเนลเมสซี่นักฟุตบอลที่เก่งกาจเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ เอาเป็นว่าเป็นอันดับต้นๆก็ได้นะฮะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่ฟังมาจนจบ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แอดได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ